I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.
สวัสดีข่อยพี่น้องตังหลายวันนี้ ไป เพราะว่าเพื่อนเมืองยองมานะคะทำคือเขามาอัลตราซาวด์เขาท้องลูกอีกคนนึงเพื่อนน้องเหมยนะคะ เพราะว่า เขามาแล้วก็พากันไปกินของกินนะคะ เราจะไปกินอะไร ตอนนี้รออยู่นะคะเขายังไม่มาเลย เพราะว่า เขาได้ไปอัลตราซาวด์แล้วน้องเหมยได้มารอที่บ้านเพื่อนจันคำนะคะ ก็ยังไม่มาถึงเลย ถ้ามาถึงก็ไปดู น้องเหมยว่าไปกิน บุฟเฟ่ในทักขี้เหล็กนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็รอดูนะคะว่า มีอะไรบ้าง มันมีครบไหมมันเหมือนเมืองไทยไหมอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะคะ ตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะคะ เพราะว่ามากิน
ค่ะ
ฟ้าใส ของ ชื่อของที่แม่สายเลยนะคะ เพราะว่า คนเยอะเหมือนกันนะคะ แน่นมากไป ตอนนี้ไปเอา ทะเลก่อน <laughs> อันดับแรก
ด้วย
ก็ลองดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะเนี่ย โอ้มีปูนึ่ง อันนี้ก็นึ่งแต่ว่ามันก็เอาหนึ่งเอาไว้ก็เดี๋ยวเอาอันนั้นก็อ๋อเนี่ยกุ้งแช่น้ำปลาก็มี อ๋อ ขอตะกร้าหนึ่ง จะไปคีบกุ้งอ่ะ โดย วันนี้มันอร่อยมึงต่ออะไรอ่ะ
แต่กูชอบนี้ จานทำไมมันใหญ่จานใหญ่จัง
ก็ไม่ดีหรอนี่ไปเราไปเอา เดี๋ยวดูจันคำเอาไปก่อนว่าจันคำเขาจะเอาอะไรนะคะ แต่อำเอาอะไรกันเนอะ หลำเสงนะมึง นี่กุ้งเขานึ่งไว้อยู่แล้วนะโอ้โหมีแบบ มีเยอะมีครบเหมือนกันนะคะ เนี่ย เพราะว่า น้องเหมยจะไปเอากุ้งดีกว่า กุ้ง เอาไปปิ้งเอานะคะ เพราะว่าไม่ชอบแบบนึ่งอ่ะ ไม่ชอบแบบนึ่งอ่ะ อ่ะจันคำ เดี๋ยวไปส่งเอากุ้ง อันนี้ตัวน้อยหน่อยจ้ะค่ะเมยเพราะว่าอันนี้
ไม่ก็เอานิดนึง
ตัวเล็ก เอาอะไรเด้อ ไปเฮ้ยจะก็ จะเอาอันนั้นก่อน
จะเอาอันนี้ก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยกุ้งแช่น้ำปลา
เออ หยิบหนูไปก็ได้ ของโปรด
<laughs> ของโปรดเลย เดี๋ยวค่อยมาจับ เอาเผื่อด้วยนะ <laughs> เอาปะ
เอามาอีกอันนึงมันไม่เข้าอ่ะ
ใช่
เอา
เดี๋ยวกูมาเอาอ่ะมึงเยี่ยมกูได้ไป
ฉันอายเขาอ่ะ
เป็นไซมึงก่อน หมดแล้ว มึงก็ ดูกุ้ง อ๋อต้นน้อย
ไม่เห็นหน้าเลย
มาเนี่ยตากล้องไม่ดีเลย นี่นะคะ เขาถ่ายไม่เป็นเราถ่ายเองเอาเอง คือ
อ๋ออันนี้ไปว่าเสร็จ
มันเหลือกับตัวน้อยแค่เนี่ยตัวใหญ่ไม่มีไอ้ยังอันนี้ กั้งอะไร
กุ้งอ่ะ
มันใจกุ้งเนี่ยอันเนี้ยเป็นสังไอ้ยัง
เขากุ้งเขาเรียกกุ้งอะไรไม่รู้อะ
กั่งแน่เป็นกั่งแน่นะ โอเคเดี๋ยว
วันนี้ไปไหวเนี่ย
อ๋อ
เอาเองอ่ะ
เฮ้ย ถูไม่ตะเกียบเดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อน <laughs> ได้อะไรมาโอ้โหมีแต่กุ้ง <laughs> กุ้งแล้วก็มี
ใช้น้ำปลาเลย
<laughs> เฮ้ยอันเนี้ยหอยอันนั้นบ่หอยอันนางรมเนี่ย ใช่บ่ไม่รู้จักเหมือนกันลองเอามา3 ตัว หมู ก็เหมือนอีไว้นะมึงหันบนอันนั้นน่ะแต่ก็เลยลองเอามา
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอ้ยมึงอย่าเอาพึ่งกุ้งใส่เดี๋ยวอันนั้นไปเอาน้ำจิ้มแล้วก็อย่ามาเอาเจตัวนี้ไป
แล้ว
มันไปใส่เอานี่แฟตไปเนี่ยเอ้ย เอาหน้าเข้าไปหรอไป
โอเคเซอร์ไว้ไหมคะ
ดูนะ มีแต่อะไรไม่รู้ไม่กินอะไรกินแต่ของทะเล
ไม่
คนท้อง
เน้น
ไม่ได้อะไรมาเลย เป็นใช่อะแต่มาเอาพวกไว้นะเขามีโน่กล้องวงจรอยู่ ไปตรวจสอบกันอีกว่าฝั่งนี้มันจะมีอะไร โอ้ตั้งนี้ก็มีกุ้งในตัวใหญ่หรือตั้งบุญกันจะข้าม
เออเนาะ
ตั้งนี้มีคนเอาในตั้งบุญคนเอาล่ำหลายเลย
เออมีคนนี้ฉันจะมาเอาไม่ชอบ
<laughs> มีปลาหมึกเลย ยอวัว มันก็จะมีผักหรือ
อย่าง
เห็ดอะไรอะ ไม่ชอบนะคะพวกนี้ ก็ไปทำน้ำจิ้มนะคะแล้วตะเกียบมะเขือกันแล้วนะพวกน้ำจิ้ม นี่อันนี้ก็โซนจานนะคะโซนจาน ก็ไปเอาน้ำจิ้มก่อนนะคะ นี่น้ำจิ้ม น้องไหมก็จะเอาน้ำจิ้มเผ็ดๆของใครไม่รู้นะ เอาผสมกันไปทีเดียวนะคะของน้องไหม เอาอะไรดี โอเคน่าจะอร่อยชอบหวานๆเนอะ โอ้โหเอาตีตรงไปด้วย นี่นะคะคนท้อง ดูว่าคนท้องจะชอบแบบไหนก็จะเอาแบบหวานๆโอ้โห แบบ อันนี้หวานอ่ะอันนั้นเฟสสม รู้อยู่แล้วคนท้องชอบเปรี้ยวๆส้มๆเผ็ดๆฮะ8เด็ก นี่นะคะ ไอติมก็มี เฮ้ยเอาเผยเอ๊ะ แต่ เอาตะเกียบเผื่อไปเผื่อไว้ตะเกียบเราก็ตกรู้ นี่ไอติมโอ้เดี๋ยวค่อยมากินมีอะไรบ้างเรนโบว์ อ่ะ <laughs> จับน้ำจิ้มแค่เดียวมึงจับไปเลยเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกรอบนึงไป เอามาเลยค่ะทีนี้ก็ถึงเวลาปิ้งแล้วนะคะลองมาดูกันว่า
ฉันเอง ฉันเอง ไปเอากุ้งมาสิเดี๋ยวปิ้งให้ไป ถุย ไม่โกหก
เลยอันนี้ห้องมีสั่งกันแล้วเนี่ยดูนะคะทุกคนเรามากิน ไม่เรามากินแต่อันนี้ ของอันนี้ไม่มีเลยนะคะมีแต่ของปิ้ง ไม่มีต้องสีหนาแล้วนะ ความกินกันเลย ขยะ แต่รู้เอาปลามา อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรเหมือนกันนะ
ตรงเรือพายน่ะที่พนมน่ะ
มีอันนี้ จะทำกินไปก่อนใครเลยนะคะกุ้งแช่น้ำปลา มันก็ล่ะ อืม อร่อยนะคะ แกนนั้นก่อน วันอยู่ไหนคืนนะไม่เหมือนมือจอเลย มีคนไปไหมอ่ะ อ๋อ
กูตอนนั้นรถต้องสื่อไปจังว่าเนี่ยเดี๋ยวขอไปหาเช่าก่อนนะ
อืม
โตเขาแล้วนะ โตเขาแล้วนะที่
อืมอร่อยมากหลังจากไม่ได้กินมานาน พี่น้อง เอามากินอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก นี่ก็กุ้งหมึก อืม กุ้งไหมอะกับ อ๋อ ทำไมไม่ลืม
ที่บอกให้ไปเอามา ตอนที่เขา
ตอนนี้ก็ได้กินอิ่มแล้วนะคะ กุ้งโหดูนะคะ ว่าสองคนน้องเหวยกิน <laughs> คือจะเต็มซองอยู่แล้วนะคะ
มันมา
กุ้งโอ้โหวันนี้คุ้มจริงๆค่ะ ก็อิ่มแล้วก็ต่อด้วยของหวานกันนะคะ นี่ อันนี้อีกจานหนึ่ง ก็มากัน5 คนนะคะ เนี่ย คนท้องโอ้โห <laughs> อิ่มแน่น ไม่รู้ว่าแน่นท้องหรือแน่นอะไรนะคะ ดูที่กินนะคะ ไม่รู้ว่ากินเยอะหรือกินน้อยเนาะเยอะมากจานโหเละเทะ ก็มากินของหวานชิมดู คือสองคนนี้กินคุ้มมากเลยนะคะ นี่ คืออันเนี้ยทั้งตะกร้าเป็นของเขาหมดเลยนะคะ <laughs> เป็นของเขาหมดเลยของจันคำ
จ้า จ้า
จันคำกินคนเดียว
ไอ้ที่หลงโลไม่มีใครกินด้วยเนี่ย
<laughs> กินโหกินอย่างเยอะมาก
ไอ้เนี่ยเอ๊ะไอ้ที่ให้เนี่ย
อันนี้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลของหวานนี่แบบ จานมั่ว ไม่อร่อย
เจที่คุณ
อาเจแฟนไว้การปกติมันช้ำมันเหรอ อาเจเกอร์ทั้งหนึ่ง ขนาดเจเกอร์ยังช้ำเลยนะ
ทำได้นะ
มองออกจนไหม้เลยนะคะ กินแต่ของย่างไม่กินของปิ้งเลย อันนี้มาทีหลังสุด ก็คนยังเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวกี่โมงอ่ะ ฮะตัวไหนเลี้ยง ว่ากี่โมงอ่ะ เรามาได้ ชั่วโมงได้แล้วมั้งนะ เออ ตอนนี้คือ8 โมง 9 โมง 9 โมงไทยก็8:30อันนั้นนะคะ เนี่ย คนยังเยอะอยู่เลย นี่ ทางโน้นโซนของทะเลนะคะ ทางโน้นโซนของ ผักหรือว่าของกินต่างๆนะคะ ไม่ไปให้ดูแล้วเพราะว่า <laughs> คนเยอะเกินไป คนเยอะเกินไป ตอนนี้ก็เริ่มบางไปแล้วเมื่อกี้เยอะกว่านี้อีกนะคะ โอ้กินอันนี้ต่อนะคะ ปิดปิดเปิดเปิดนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เพลง มา
เม อันเมละไลก็แสน
โอ้โหดูคนท้องไปเอาอะไรมาอีกไม่รู้นะคะ แล้วอีกคนนึงก็หาย โอ้โห ไปเอาของกินมาอีกแน่นอนน้องไม่อิ่มแล้ว อิ่มไม่ใช่เดี๋ยวจะไปเอา อันนั้น แตงหอม เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวกินขอกินอันนี้ให้หมดก่อนเหลือ2 ชิ้นของหวานหมดแล้วเด้อ โอ้โหวันนี้คนท้องกินเยอะสุดเนอะ <laughs> กินเบื่อลูกในท้องเลยนะ <laughs> ก็คนก็เริ่มบางไปแล้วนะคะโอ้โหเขาเอาแตงโมมาแล้ว
การลง
<laughs> ดูเหมาวันนี้เหมาทั้งร้าน <laughs>
ก็มีกาแฟกันอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าก็เอามาไปยังเอามาใหม่ตัวเนี่ย ไอ้มันกินหมดน่ะเนี่ยก็ว่ามาคือมึงอย่างนั้นน่ะ
มาเดี๋ยวมา
<laughs> เอาแตงโมแบ่งมาดิพ่อเดี๋ยวเจ้าก็มาเอามีเนี่ย
โกมือมาใหม่งามนะ
ก็เจ้ามาเอามีน่ะบ่ามึง สองอันปะ โอ้โหนี่ แตงโมได้ละ ขาตั้งก่อน
แต่แจ้งกับงานรู้มันค่า
วันนี้ท้องไม่แตกไม่กลับบ้าน
ไม่ได้
<laughs> ท้องไม่แตกไม่ต้องกลับบ้าน คือเต็มไปแล้ว1 ตะกร้านะคะเนี่ยขยะ
อยู่มึงยงเนี่ยธรรมดาเนาะ
โอ้โห
ง่าย
ปกติมา
เรื่องในใจ
มันจะไม่เต็มตะกร้าเลยเนาะ วันนี้มาโหเต็มตะกร้าวันนี้รู้สึกว่ามันแบบมันคุ้มมาก <laughs> คุ้มอะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก็จะไล่ออกจากร้านนะเนี่ย
การเฮือนเนี่ยการลูกน้องการกินน้อง
อันนี้ยังไงจ่าย4,000เจ๊ขาย7,000นะติดก้อนมาถึงด้วย
ไอ้เป็นเดือนเนี่ยมันก็หาอะไรอยู่ ไอ้อันนี้มันใส่เป็นพวกอยู่เนี่ยเขาการถามผมมันกากา ก็จะยึดเอา
บอกก่อนนะถ้าเราเป็นของมือเขามีได้
ถ้าว่าเป็นเดือนนี้เขาบอกเขาใส่ เป็นเดือน6 เดือนกับปีหน่อยเขาถามมึง เขาเหลือเดินเขามาก
เขาเดิน
เขาเหลือ จ่ายก็
โอ้ยเริ่มแน่นแล้วนะคะเริ่มหายใจยากแล้วนะคะโอ้โห
4,000หน่อยว่า
แล้วแต่แบบ ที่ที่ใต้ไปอัน7,000เนี่ยเขาเก็บเป็นเดือน
อืม
ของสยามมันเรื่องนั้น ได้เลย
เจเขาว่าเดี๋ยวเจ้าของเขานี่คือมันอยู่ไกลเลยเปิดขานมาเก็บเป็นไร่เดือนในเปิดเสียงเอ้ามันอ่านแก้ก็ว่าเนี่ยเนาะ ก็เขาอยู่
เขาโคเป็นของ ก็คือเมื่อคุณมาอยู่แน่
ใจขั้นซุกซักเยอะขั้นซุกซักอะไรเก็บพวกเงินนี่เดียวเขาว่า
วันนี้ก็นอกแล้วเนาะ
โมเวลาที่มาอยู่ในคือก็ค่าก่อนบางขายอ่ะ มีโคเขาค่อยเขาโคกันในเฮือนหลังเนี่ยเหมือนกันเลย ก็ว่ากันว่า
เฮ็ดห้องกล้วยสั่งอ่ะเนาะ
เอาเฮ็ด
อันนี้ภาษาไทยใหญ่นะคะ
เอาเสาเอาข้าว
แฟนก็เป็นคนไทยใหญ่เนาะเป็นคนเชียงตุงอ๋อวันนั้นที่พี่แอนแน่ไปงานแต่งสองคนนี้ไงคะ
จำ
เขาเป็นคนเชียงตุง
ลำอ่ะ ว่า
เนี่ยเขาเห็นแบบว่า
พูดไทยใหญ่บ้างพูดไทยใหญ่บ้าง
ของเจ้าเนี่ยเขาใครอยู่
คือ ไม่ใช่อะไรนะคะตรงนี้
เป็นโรงแรมอ่ะใครอยู่เหมือนโรงแรม
มันเป็นรอยสิวแล้วอ่ะ
มันใจว่าของเจ้าเลยโรงแรมมันเหมือนกันเนาะ
แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มออกสิวแล้วนะคะ จะเห็นชัดมากเลย
เออ ของเจ้าเขารู้ ท้ายกินเลยใส่เงินไปคำเนี่ยแต่หมูข้างผมใครอยู่เพชรอ่ะ อีกผมได้อ่านผมได้อ่ะ
ฟังน้องเหมยเขาคุยกันไปดูนะคะ พูดภาษาลื้อกับภาษาไทยใหญ่บ้างนะคะ
ฮะ ซื้อรู้
โรงแรมมันอยู่ในตอนเดียวกันของเรา
กะแลมขายโคตังกินก็เอาหนึ่งในนั้นเนาะ
เออนั่นน่ะ
ก็คือก็เปิ้นขายอันแบบของช่ำก็จะเอาอยู่ในโปกินเอาวะ
ตั้งเขาไปอยู่เดียว
คุณเดียวก็หมดจังหวัดไปเลย
ก็
อยากไปปล้น
ได้ ซื้อแต่หัวก็จะใส่แต่นั่นกันเนี่ย
บ้านเลย อ่ะ
เนี่ย
เหมือนว่าตายไปแล้วเจออาจารย์ร้องเจอ มันทันว่าเล่นน้ำปลารถเขาเนี่ย เดินนึงออกมา
น้ำปลารถไทยอ๋อ
ปลารถพอเขาว่า
ออกรถอัน
ได้เนี่ยมันใส่
บอนเมงเขา เมคันนี้เขาก็เตือ
เป็นที่เตือ
เมไหมวันนั้นอ่ะ
เขาก็ติดกันเด้อไม่ทำเล่นมามันทันอยู่แล้วเนี่ยมันตามแบบนั้นเลยเล่นเล่นมา
เอาเลยสิกัน
และ
เดี๋ยวเดินนึงออกเออเมื่อ
รถนั้นจ้ะเมื่อตั้มถึงเจ้าขึ้นทำมาขึ้นเตอทีว่ะ ไปออกเจอคอยเล่าวันนั้นนั้นบอมเมงเอาไปเมืองยองเลยแล้วไปเม
แล้วในการก็ ถามเลยที่ว่า มันการ
รถเสียงกี่มือเหนียวแต่ก็เตออยู่เนี่ย
มาสองกอง เปลี่ยน
ให้คันเดียวลงอ่ะเนี่ยเบอร์รถเขานั่นอ่ะ
กองอะไร
ใจไปเดียวกันนะ
ก็คิดได้ว่าอะไรเป็นการเท่า
อันไปอันนั้นนะปล่อยปล่อยเท้านะ
เรื่องอะไร
เมื่อโต60ไป
ก็พัดใส่เตี้ย
ใจเนี่ย
พัดใส่ก่อนว่าไหนยังไม่เตี้ย
มีงานอยากบอก ถามตัวเขาเติมมาเอาเปลี่ยน
ให้กับไหนอู้อยู่อ่ะ
กามมันหาเรื่องมา
ไม่เขาก็มือลงมาเส้นเขาเจ้าแล้วไม่เขาก็ตกอ่ะไม่เขาซักได้อ่ะแต่ฟ้าเนี่ยซักเขาแล้วเปิดทีเลย แล้วก็อย่าชื่อมาใส่แป้งใส่นาน
อันนี้ อะไรค่ะนี่เจอน้องสาวคนสวยเลยนะคะมากิน
อยู่เอากับ
มานั่งตั้งแต่เมื่อกี้แต่น้องเขามา
เวลานั่งกับ
No no no
สุดท้าย
อยู่โต๊ะไม่สุดท้ายมาอยู่โต๊ะนู้น
อยู่โต๊ะนู้นเหรอ โต๊ะนู้นคือใช่มา
มันก็เข้ามา
เจ๊เขามาก่อนน่าจะมาถึงก่อนแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่
พ่อมาล่ำ
สวัสดีค่ะชื่อเฮงค่ะ
นะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเฮงค่ะอายุ23 ปีค่ะ จีบได้ค่ะผัวไม่มีผัวตายแล้วค่ะ
<laughs> พอตาย
เนี่ย เฮ้ย
ชื่อเฮง
ภูมิใจนำเสนอค่ะ
นี่ไง
โอ้
สวยไม่มากแต่ตังในกระเป๋าเป๊ะเวอร์ค่ะโอนไวค่ะ
เดี๋ยว โอ้โห
หายใหญ่โลกกับห้องไปกับห้องอะไรนะ
อันนี้
4G 4G คือที่ว่าน้องแรงไม่เท่าอีฉันค่ะอีฉันก็ 16G ค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
เร็วค่ะโอนไวค่ะ
จนไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวนี้สิจี้กันนะเนี่ยอ่ะ
ที่บวกเอา
มึงกันที่บอกแล้วเนี่ย
บวกเอาบวกเอา บวกเอาก็เนาะ
ล่วงหน้าไง มันมีอย่างนี้
คิดกับไก่จะโดนเป็นนายกดีแน่
ใจ จงจำคำพูดนี้ไหมกระเทยเวลาพูดให้ลบ
อ่า
แต่เวลานัดอ่ะให้หาร คือเวลานัดเหมือเขานัดเปิ้ลเหมือ
อ่า
สมมติ กูเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงกูจะมานะให้คูณไปอีก10 เท่า
อ๋อโอ้ง่ายเนาะ
แต่เวลากระเทยคุยใช่ไหมให้ลบออก จาก10เหลือให้1
โอ้เข้าใจกันไหมคะ
จบนะคะ จุกๆค่ะ
เข้าใจกันไหมคะเดี๋ยววันหลังจะให้น้องมาออกกล้องเองนะคะ <laughs> มาเป็นนางเอกช่องเลย
ขาดนางเอกอยู่พอดี
เอ้ย
นางเอกไม่ได้เอาจริงๆนะอยากเป็นนางร้ายนางเอกนะขอเป็นนางร้ายดีกว่าเพราะ
เอานางร้าย
ได้ปะ
สวัสดีค่ะ
กับพระเอกไง
โอ้อย่างเงี้ยเหรอคือว่าเขาร้ายเหรออย่างเงี้ย
ฮะ ไม้เราหวังสูง
ไม่ สมมติว่าถ้าเป็นนางเอกหรือว่า
เราหวังสูงถ้าสมมติอ่ะ
ไม่ สมมติว่ามันเป็นนางร้ายว่ะมันพูดแบบเมื่อกี้ว่ะอันนั้นนางร้ายเหรอ
ก็แบบนี้ไงชามองตาฉันสิ300เองชั่วโมงโควิดแล้วลดเหลือ50 บาทเธอ มีถุงยางมีเกไวฟรีไวไฟ
เราเป็นพูดได้เลยเนาะ
ตายแล้ว
ด้วยครับพร้อม
ตายแล้วพูดเรื่องอะไรนะจ๊ะน้อง
เราเป็นพูดได้นะ
นี่ช่วยกินกุ้งช่วยกินกุ้งเจ๊หน่อยเนี่ยไม่หมดอ่ะน้องสาว
เสือโลกมวย
ไม่ไหวนะเจ๊
เดี๋ยวโดนปรับแล้วเนี่ยเหลือเท่านี้
โอ้ หน้าหนูก็ใหญ่เหมือนกันเนาะกล้อง
โอ้โหถ้าหน้า เฮงใหญ่หน้าเจ๊จะเหลือเหรอ
เดี๋ยวผมเป็นออนไลน์เอาหน่อย
เหตุการณ์วันนี้วันหยุด
ให้โจ
วันนี้วันหยุดค่ะ
วันนี้หยุดอ๋อวันนี้วันอังคารเนาะอ๋อใช่ใช่
ใช่ค่ะหนูหยุดทุกวันอังคารนะคะ
ทุกวันอังคารนะคะถ้าอยากเจออีกวันอังคารหน้าก็เจอ <laughs> ถ้าอยากเจออีกก็เบ้นไว้นะ
มีเขาเสียวันเนาะมันในพวกเราที่กันน่ะ
inbox เข้ามา inbox เข้ามาในเพจ
ปันเมื่อช่วยได้ อยู่ได้ไงอ่ะ
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์
เบอร์ห้องเอาไหม
เอา ไม่ต้องเบอร์ห้องเอาเบอร์ ATM มา
นั่นแหละ
โอนให้เรา
เอา
เอา
ไม่ก่อนอื่นเอาเบอร์ ATM ของเจ๊ก่อนแล้วกัน
ตัวเล็กไม่ติดนะคะตัวเล็กไม่ติดค่ะ
เหมือนถ้าเอาลงมาทำให้มันกัน
เออ
เอาลงอย่าง
เขาเรียกว่าอะไรมันทำลงมาเนี่ยเราทำมันกันเนี่ยอันนั้นน่ะ
ใช่จะเอาลงไหมนี่
นั่นน่ะมีนั่นน่ะ
กล้าลงเปล่าเจ๊
มีเจนั่นน่ะเขาได้พัฒนาเนาะอันนั้นเนาะ
เอาลง เอาลงแต่ว่าอันเนี้ย
ไม่
เอาลง
เจ๊มันมีแต่เราสองคนอะต้องแพนกล้องไปทางนู้นด้วย
คือพูดแล้วทางนี้ก็หัวเราะอย่างเดียว
เอาแค่แสงก็พอ
เขาอยากเห็นหน้าเลยไงเพราะว่า
ในทางตะเล็กมันเป็นเยอะน้ำงานกับเยอะเนอะ
คุยแล้ว อ๋อ
สวยพยายาม
ให้ไปเลือกนางงามแบบสาวประเภทสอง
เยอะน่ะ
ไม่น่าจะไม่รอดนะมันจะเหนือฟ้ายังมีฟ้า เรายังสู้เล็บตีนเขาไม่ได้เลย
ไม่ส่วนมากถ้ากินเหล็กก็
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยดีกว่า
ไม่มีแต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนพม่าหรืออะไรอ่ะเออมันจะประมาณนั้นไง
ยำ อ๋อ
เคยเห็นแต่มันเหมือนแบบ เหมือนเป็นพม่าแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่ไงอันนี้ถือว่าก็โอเคไงระดับประมาณระดับสองเหรอประมาณนี้ไง
เอาแป๊บนึงระดับหนึ่งกูไม่ได้เหรอ
<laughs> ก็พูดเผื่อไว้ไง
อ๋อ
พูดเผื่อไว้เดี๋ยวคนอื่นด่า
เหนือฟ้ายังมีฟ้า ปิดกล้องเล่นได้ไหม
สวย
ไม่ดูหนูดูไม่สวยเลยอะ
<laughs> สวยจ้า
จีบได้นะคะบอก
สวยอยู่
ใจในเกิดทานค่ะ
คอน present ตัวเองแล้วค่ะว่าผัวตายแล้ว
พยายามทั้งหมด
<laughs> ปวดตายแล้ว
ผัวตายแล้ว
เออ <laughs> present ตัวเอง
แป๊บนึง แล้วเขาจะทำคอมเมนต์ขึ้นมาว่า เคยเหรอเคยมีเหรอ
<laughs> โมไว้ก่อนนะคะ คือเคยไม่เคยน่าจะยังไม่เคย <laughs> แต่โมไว้ก่อนว่าผัวตายแล้วคือหายังไม่เจอ
แป๊บนึง แป๊บนึงถ้าเอาแย่ๆนี่เข้าแค่หัวนี่คือนับไหมถ้าเข้าแค่หัวคือไม่นับก็คือก็ไม่เคยค่ะไม่เคย จบนะคะถ้าเข้าแค่หัวไม่นับก็คือไม่เคยมีหัว
มันคุณได้มีวันเหรอ
เมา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 หมูกระทะใช่ไหมเนี่ย
ควันมันไงคุณเขาอาจจะเมากระท่อมหรือกัญชาเนี่ยมองเขาเมาหมูกระทะกินมันแรง
โอ้ย
ตีจมูก
โอ้ย
จะได้การที่บอกแล้วนะจะได้บอกแล้วนะ
คือ น้องเข้ามาแล้วตลกมากเลยนะคะเขาพูดเก่งมากแล้วก็ตอนนี้จนท้องที่ยังอิ่มๆมาตอนนี้ลดเหลือครึ่งนึงแล้วคือโอ้โหร้อนแล้วมันลดลงไป
ย่อยมันย่อย
อันมันเมาแล้วอันคุณนำมันไหนมันลากขึ้นกัน
อาหารย่อยเลย อาหารย่อยเลยนะ
โอ้เราเสียน่ะ
อ๋อ
จำแล้ว
วันนั้นดีค่ะไปอันนั่นก็
ที่ตั้งลุงพงอ่ะ
น้ำนั่นเหรอ
น้ำนั่นวะ
ก็ลามขึ้นก้า
ที่อ้วกนั่นวะ
โอ้นำหนักขึ้นนะมันไปมามันลากขึ้นก้า
จำไม่ได้จำไม่ได้
ต้นกันแทงตั้ง
จำไม่ได้
คือเราไปกินเดียนนั่นก็เดินหกกันอ่ะ
อ๋อ
เออ เนี่ยเอาไปเอาเขาเนาะ แล้วก็
เขาเรียนป่าตั้งนั้นอ่ะ
คน นี้เศร้าอยู่คนเดียวเลย เศร้าหงอยใจไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เขาก็แบบนี้ไง
ตอนแรกคือ จะบอกอธิบายก่อน <laughs> เขาลุ้นลูกสาวมาตั้งแต่ ไอ้ท้องแรกๆแล้วนะคะ คือตอนนี้ครบอายุ6 เดือนใช่ไหม6 เดือนแล้วมาอัลตราซาวด์ดู คือได้ลูกชายแล้วก็เศร้าเลย
เอาไปเที่ย
<laughs> เศร้าหงอย
ลูกชายคนที่สองนี่
ซึมเลย เออ อยากได้ลูกสาวอ่ะ ซึมเลย
ไม่เป็นไรแบบนี้ไงแนวนี้มาแรง
เออเดี๋ยวเอาแนวนี้อยากได้ลูกสาวเดี๋ยวปั้นให้ละ
แนวนี้กำลังมาแรง เดี๋ยวจะจุดเทียนไขอันนึงแล้วก็เธอต้องแต่งลูกสาวไหม
ใช่
โอ้ยชิจ้า
ไปเอาแล้วไปเอาแล้ว เดี๋ยวปั้นลูกสาวให้เป็นแบบนี้ เอาไหมเลย รับนี่เลยบอกเลย
เอาละ เอา
รับเลี้ยงตั้งแต่อยู่ในท้อง รับฝากไว้นะ
น่าแต่น้องของ
เดี๋ยวคลอดออกมาเอามาให้เลี้ยงเลยเดี๋ยวอยากได้ลูกสาวก็
เอออยากมีลูก
อย่างมันตั้งอย่างเงี้ย
อยากมีลูก
แป๊บนึงหาผัวก่อนไหม
ต้องหาผัวก่อน
เอาสเปิร์มของผัวไปใส่ในท้องคนนี้
โอ้ย เอาทั้งสองนั่นแหละ
ข้อมูลเขาถามมาเขาถามกันแต่ มีสื่อข้างเขาว่า
แป๊บนึงนะ หนูโสดมากี่ปีแล้ววะ
กี่ปีอะ
รู้ที่ว่าเรา
ปีกว่านะไม่มีเลยไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยค่ะ รับสมัครนะคะ
รับสมัคร
ไม่สวยค่ะแต่โอนไวค่ะ
เปลี่ยนแนวบ้างก็ได้นะคะพี่ๆทุกคน <laughs> ชอบอะไรนะมันมีคำคมไหมชอบหญิงแล้วอะไร
ใช่ค่ะ ไม่มันเป็นแบบนี้
กำ
มันมีคำคมว่า ชายได้ชายอ่ะเป็นยอดชายใช่ป่ะส่วนชายได้กระเทยอ่ะเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนถ้าอยากเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนทักมานะคะ
คุณไปทัดโลกว่าอะไรกันน่ะ
ไอ้เหรอ
ฮะ
ใครอยากเป็นอุลตร้าแมนก็มาเลยนะคะ
จำไม่ให้เจียจำไม่ต้องไม่เป็นไรนะแล้วแม่น่ะ
ว่า
มึงไปตักให้ดิ
หอมซ้าย หอมซ้าย
อันนี้นี่เป็นจังข้ามอยู่จ้วมือเนี่ยมั้ย
ไม่
หอมซ้าย
น้ำพอกว่ะ
หอมซ้ายเดียวหอมซ้าย
ไปรอไหมนะ
บอกหน้ามาหอมซ้ายหอมซ้ายเดียวหอมซ้าย
โอ้โห
เรียกขึ้นมา
คุยจนแบบ อาหารย่อยเข้าไปใน <laughs> กระเพาะลำไส้เลย <laughs> ไม่มีแล้วเดี๋ยวต้องกินต่ออีกใช่ไหม
จำเนี่ย
โอ้โหมัน
มันเปลี่ยนดูกันนะ
มากเลยจ้ะ
ไม่ช่วงโควิดไงมันไปไหนก็ไม่ได้
<laughs> ใช่ก็
หลังเที่ยงคืนก็เคอร์ฟิวแล้วนี่
ใช่เกือบฟิวแล้วเดี๋ยวต้องกลับแล้วนะคะคือนั่งหลายชั่วโมงแล้วนั่งโม้กันนะคะคือไม่ได้โม้กันนานแล้วคือ
โอ้หน้าใหญ่มากหน้าใหญ่มาก
<laughs> น่าจะเป็นรอยสิวอะรอยแผลสิวอะ
ต้องขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จะไปแล้วเหรอจ๊ะ <laughs> ฝากช่องเจ๊ละกันอ๋อเดี๋ยวเจ๊ปิดนะเดี๋ยวให้ฝากเดี๋ยวคือวันนี้ก็ได้กินอิ่มบางทีก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทั่วรายละเอียดครบถ้วนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเช้าอะคนเยอะมากแล้วก็คือ
ฮะ
เขามองไงก็เลยถ่ายลึบๆไป
แป๊บนึง มองบอกสิฉันสวยใช่ไหมฉันสวยใช่ปะ เราก็เลยมองอ๋อฉันรู้นะ
เขามองยูทูบเบอร์มือใหม่
ตอนนี้สูก็มีสองสามก้อนดีดีอมอยู่เนาะ
<laughs> เออ
ฮะ
มันสนุกอะ
เขาป้าสองสามก้อนสูก็พิกันได้กันนะแม่ พูดกันมานั่นน่ะเงิน
<laughs> เอ้ย
ไหนก็ให้เงินมาแล้วน่ะ
วันนี้ก็
ก็ว่าไม่ทันกัน
เพื่อนเมือง
กระ
เลยน่ะ
ยองได้มาก็
เทยสุ่มตัวกันไม่ได้เพราะทำไมผู้ชายมาคนเดียวก็แย่งกันแล้วน่ะ
อิ่มมาก
ใช่อ่ะ
<laughs>
มีแกอ่ะ
โอ้ไม่มีนู่นลูกสาวคนหนึ่งไปแล้วนู่นไง
มีแก๊งไม่ได้ล่ะต้องอยู่โดดเดี่ยวอย่างนี้แหละมันเด่นดีอะ
ใช่ กระเทยสุ่มหัวกันอยู่ไม่ได้
มันถึงมาพิกันน่ะ
หนึ่งตบแย่งผู้ชายกันเอง
อยู่คนเดียวโดดเด่นดีเนาะ
ใช่ไม่เขากระเทยเนี่ยมันจะมักชอบคบที่ชะนีไม่สวยแล้วทำไมเราจะดูสวยที่สุด
อืม เออ <laughs> ถ้าไปคบที่มันสวยๆเดี๋ยวก็ตกอับ <laughs>
เราจะ drop เลยไม่เกิดยังไงก็ไม่เกิด
โอ้ยน้องก็สนุกมากเลยนะคะ ถ้าพี่ๆชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขามาออกที่ร้านน้องเหมยบ่อยๆนะคะเพราะว่า
ชื่อเฟซนะคะ สะกดเลยค่ะ H นะคะ ANK แล้วก็เป็นวรรคค่ะ แล้วก็ ENZO นะคะ ทักมาได้นะคะ ไม่กัดค่ะ ไม่ใช่หมาก็เลยค่ะ ฉีดวัคซีนแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
กันเชื้อโรคแล้วใช่ไหม
กันโควิดนี่แหละค่ะ
กันโคลิก้า
โอ้ยกันโควิดแล้วอะ โอเค ปิดท้ายช่องให้หน่อย
ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะของช่อง
ลืมกด subscribe ด้วย
อะไรนะคะ
ฮะ
ช่องอะไรนะ
เหมยเมืองยองรสฉานไง
จ้าหมวยมานอนรถฉันนะคะ
<laughs> อ๋ออันนี้ใหม่อะ
ไม่
<laughs> นักข่าวมาสัมภาษณ์เจ้าของช่อง
ไอ้เราทาริกาอะไรความมันกับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้โห
บ๊ายบายสวัสดีค่
มันลาเป็นแก่
สวัสดีค่ะ
ะ
มันหน่อยว่า
บ๊ายบายโอ้โห คือพูดเก่งมากจนแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะคะคือยอม
เมาเลย มันเรือเมาอ่ะ
จริงๆยอม <laughs> ยอมแล้ว
เขายังเมาหรือเปล่า
เมาหมูกระทะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กินเยอะเกินใช่ไหม
สไปเดอร์แมนนี่อาจจะโดนแมงมุมกัดแล้วกลายเป็นสไปเดอร์เรานี่ต้องโดนหมูกัดนั่นเลยหุ่นนี้ขยายออกขยายออกเรื่อยๆ
โดนแมงตัวอะไรกัดมาก็ไม่รู้ เอ้ยค่ะ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ปิดแล้วจริงๆ <laughs>